นางสมจิตรัตรองใต้ประธานกลุ่มขนมไทยครูนิดตำบลนาโพอำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตขั้นตอนการทำขนมถั่วตัดชาโค ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของกลุ่มที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยนางสมจิตรัตรองใต้ได้กล่าวว่าได้รวมกลุ่มชาวบ้านนาโพทำขนมไทยหลากหลาย โดยใช้ชื่อขนมไทยครูนิดและขนมถั่วตัดชาโคถือเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทางกลุ่มได้พัฒนาต่อยอด จากขนมถั่วตัดที่ทำอยู่แล้ว เป็นขนมถั่วตัดชาโคเพื่อสุขภาพ โดยได้รับการส่งเสริมถ่ายทอดความรู้จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผสมผสานกับประสบการณ์การทำขนมไทยของทางกลุ่มที่ทำมานานหลายปีสำหรับขั้นตอนในการทำขนมถั่วตัดชาโค เริ่มด้วยการคั่วงาดำและงาขาว และคั่วถั่วลิสงจนสุกเพื่อให้ได้ถั่วลิสงที่สดใหม่และก็กรอบอร่อย จากนั้นเป็นขั้นตอนของการกวนโดยใส่น้ำตามด้วยเกลือน้ำตาล ตามด้วยแบะแซ จากนั้นคนส่วนผสมไปเรื่อยๆให้เข้ากัน ต่อมาก็ใส่ผงชาโคตามลงไป และคนส่วนผสมทั้งหมดไปเรื่อยๆ ต่อมาใส่ถั่วลิสงที่คั่วสุกแล้ว ใส่ผสมตามลงไป ตามด้วยงาดำและงาขาว ต่อมาก็คนไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จนกระทั่งสุกได้ที่ ระหว่างนั้นก็ทำการใส่งาขาวและก็งาดำทำเป็นกองและก็ปรับด้านบนให้เรียบเตรียมไว้ ต่อมาจึงนำส่วนผสมที่กวนสุกได้ที่แล้ว เทใส่ลงไปที่กองของงาขาวและงาดำที่ปรับเตรียมไว้ และใช้ไม้กลิ้งเพื่อให้ส่วนผสมที่กวนไว้มีลักษณะแบนให้ได้ความหนาตามที่ต้องการ จากนั้นก็ใช้มีดตัดเป็นชิ้นๆตามขนาดที่ต้องการ และใส่แผ่นตะแกรงทิ้งไว้สักพัก เพื่อให้ถั่วตัดที่ได้นั้นคลายความร้อน จึงนำมาใส่บรรจุภัณฑ์จำหน่าย โดยนางสมจิตรัตรองใต้ ประธานกลุ่มขนมไทยครูนิดได้กล่าวว่า สำหรับถั่วตัดชาโคนั้นได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี มียอดสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นอกจากจะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการนำชาโคมาเป็นส่วนผสม เพื่อให้ได้ถั่วตัดเพื่อสุขภาพแล้ว ยังได้ส่งเสริมการตลาด ทั้งการนำสินค้าไปจัดแสดงออกบูธในงานต่างๆ และส่งเสริมเกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์ทำให้มียอดจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
เริ่มต้นอันนี้เฮ็ดถั่วหยังเกาะ
ถั่วตัดชาโคค่ะ
ถั่วตัดชาโคอันนี้เริ่มต้นนี่เฮ็ดหยังครับเนี่ย
ขั่วงาก่อนจ้ะ
ขั่วงาซะก่อน
ค่ะ
อ๋อขั่วงานี่ใส่ความร้อนหลายปานใดฮะ กลางๆเนี่ย
ไฟปานกลางจ้ะ
ไฟปานกลาง
ค่ะแปะแปะเดี๋ยว
อ๋อแต่ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนี่แม่นเลย งาขาวก็ต้องขั่วด้วยกัน
ขั่วคือกันจ้ะ
กระบวนการ
เหลือง
งา
หอมพุ่นล่ะมันจั่งค่อยแซ่บ
นอกจากขั่วงาดำแล้วก็ขั่วงาหยังอีกครับแม่
งาขาวจ้า
อ๋องาขาวครับอัตราส่วนส่ำกันบ่ครับยามเฮ็ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็มีอันเอาถ้วยตวงอีกเทื่อนึง
อ๋อก็คือส่ำกันงาขาวกับงาดำ
จ้า ค่ะ
ครับ ขั่วก็สิโดนส่ำๆกันตั่ว
ค่ะประมาณส่ำกันนี่ล่ะ
อ๋อแม่ขั่วอิหยังอีกครับหลังจากขั่วงาแล้วฮะ
อันนี้คั่วถั่วลิสงจ้า
อ๋อถั่วลิสงมาขั่ว
ค่ะ
ครับขั่วนี่
นำมาคั่วจนหอม
จนหอมมาติ
ล่ะค่ะ
เพื่ออิหยังครับขั่วนี่
เพื่อให้มันสุกแล้วก็กรอบ
อ๋อเพื่อ
เวลาไปเฮ็ดเราใช้เวลาบ่โดนเราก็เฮ็ดมันสุกเรียบร้อยก่อน
อ๋อขั่วเองนี่มันสิกรอบ
ค่ะคั่วเองมันสิกรอบ
อืม ครับ
คันไปซื้อสำเร็จมามันก็บ่แซ่บบ่งาม
มันบ่แซ่บเนาะ
จ้า
มันสิกรอบสู้อันนี้บ่ได้
มันบ่ได้ใช้มือเราคั่วนี่
อืมครับ
มันอาจจะเก็บไว้โดนจั่งซี้นะ
ครับ
ขั้นตอนการกวนจ้า
การกวนมีส่วนผสมหยังแหน่เห็นว่าเริ่มต้นใส่น้ำซะก่อน
ค่ะ น้ำ1แก้ว
ครับตามด้วยหยังครับ
น้ำตาล2แก้ว
ครับผม
แบะแซ 2.5 กรัม
ครับ
เกลือ1ช้อนชา
ครับ
ถั่ว3งา1 ครบสูตรกวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
อ๋อ
ถ้าเป็นสีดำอย่างนี้สังเกตยากหน่อยนะคะ ถ้าเป็นชาโคนี่
ครับก็เห็นว่าใส่ charcoal เข้าไปจัก
1ช้อนตวง1ช้อนตวงค่ะเมื่อกี้ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะเนาะ
อ๋อ อ๋อก็ใส่ charcoal ผสมไปประมาณเท่าใดก่อนครับ
ค่ะแล้วแต่คนมักเข้มหรือบ่เข้มค่ะ
หนึ่งช้อน
ครับ
นี่2ช้อนมันจะอันนี้ปกติ
ปกติ เฮาเลย
ก็1ช้อน
อ๋อปกติใส่ charcoal เข้าไปผสม1ช้อนโต๊ะ
จ้าถ้าบ่มีช้อนตวงกับช้อนแกงเฮานี่ก็ได้ดอกจ้า
อืมครับๆๆหลังจากนั้นคนโดนปานใดครับ
คนไปเรื่อยๆจนสีมันสิเปลี่ยนออกไปสีม่นๆจักหน่อยก็ได้ที่แล้วค่ะ
อืมครับ
ถ้าสีเหลืองน่ะถ้าเป็นงาขาวจะสังเกตง่ายสีดำนี่สังเกตยากนิดหน่อยค่ะถ้าว่าชำนาญอีหลีก็บ่สุกก็ยกลงก็มีบางครั้ง
อืมครับๆแต่เราเฮ็ดจนกวนได้ที่แล้วเอามาเฮ็ดจั่งใดอีกครับบัดนี้
จ้ะ เอามาเทไว้ถ้าครึ่งค่ะเพราะมันเย็นจักหน่อยเราก็ครึ่ง
ผมเห็นเอา
ครึ่งแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนะจ๊ะ
ผมเห็นเทใส่ไอ้งาขาวงาดำ
จ้ะอัน
เอางาขาวงาดำเป็นกองไว้แล้วเกลี่ยไว้ติครับ
ค่ะไว้ถ้ามันจั่งครึ่งออกมันจั่งครึ่งง่ายนะ
สำหรับรองรับแต่ที่
อ๋อลอง
มันจั่งบ่ซั้นมันสิเหนียวติดโต๊ะไปเลย
ครับหลังจากนั้นก็เท
จ้ะถ้าเราอยากได้สีดำเราก็เอางาดำรองพื้นไว้
ไอ้วัตถุดิบที่เรากวนน่ะ อ๋อครับก็สิมีงาขาวรองอันแรกแล้วก็งาดำรองอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ ค่ะค่ะ
แล้วจั่งเทแนวที่กวนไอ้ลงไป
ค่ะเราก็อันจักหน่อยเราก็ครึ่งพอมันครึ่งได้เราก็ครึ่งตอนนี้รอให้มันเย็นจักหน่อย
ครับหลังจากนั้นก็รอให้เย็นจักหน่อย
จ้ะ
ครับแล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อครับรอเย็นแล้ว
เอาอันนี้มาครึ่งค่ะเอาไม้ครึ่งครึ่งเราก็มาตัดเป็นชิ้นเราตามความต้องการของเรานั่นล่ะ
อ๋อแล้วก็คลึงอ๋อ ครับ
เรามักกินน้อยชิ้นใหญ่หรือว่าสิมัก
ครับ
แบบรูปลักษณ์จั่งใด
ส่ง
ครับ
เรามาตัดเอา
แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้า
ขนาดกับลูกค้าสั่งบ่คือกันห่าลางคนมักตอนน้อยๆ
ค่ะแต่ละคนแม่นจ้ะ
ชิ้นน้อยๆห่าลางคนมักชิ้นใหญ่ๆ
ผู้ลางคนเอาพอคำผู้ลางคนเอาจักนิดหนึ่งอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะ
อ๋ออันนี้ก็คือสามารถตัดตามออร์เดอร์ได้
ค่ะสามารถตัดตามออเดอร์ได้
ขอชิ้นขนาดนิ้วมือ ความหนากระเทียบ ก็แล้วแต่ผู้ลูกค้าสั่ง เรียบร้อยรอบรรจุภัณฑ์ค่ะ
ได้เป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการแล้วเฮาเฮ็ดจังไดต่อครับแม่
เอาไปบรรจุภัณฑ์ค่ะ
อ๋อใส่บรรจุภัณฑ์แต่ว่าเอาไว้ให้เพิ่นทิ้งไว้ให้เพิ่นเย็นซะก่อน
ให้เย็นสักก่อนค่ะแล้วเราก็คันบ่ทันพร้อมสิบรรจุเราก็สิสามารถเก็บไว้จั่งถุงจั่งซี้ก็ได้
อ๋อครับ
บ่ให้มันถืกอากาศ
ครับครับ
พอกรอบแล้วเก็บปิดปากสนิท
ครับ
ก็พร้อมบัดใดจั่งไปบรรจุเลยก็ได้
เพื่อพี่น้องสนใจนะครับเพิ่นได้เบิ่งแล้วเพิ่นเห็นขั้นตอนต่างๆห้วยเป็นตาแซ่บตัวนี้นะครับเอาเพิ่นสิติดต่อแบบใดจังไดครับสำหรับผลิตภัณฑ์ถั่วตัดชาโคของกลุ่มเฮานี่ครับ
เฟซบุ๊กก็จะเป็นขนมไทยครูนิดค่ะ
ครับ
เบอร์โทรก็ 0899376287 ส่งได้สามารถส่งได้ทั่วประเทศจ้า
ครับสนใจก็ติดต่อ
ค่ะ ติดต่อ
สอบถามมาเนาะ
ค่ะหรือว่าจะซื้ออยู่หน้าร้านที่ร้านขนมไทยครูนิดบ้านนาโพ
ครับ ครับ
ตำบลนาโพอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนี่นะคะ
ครับผม